หัวข้อที่4นะครับผมหลังจากที่เราวางแผนธุรกิจ กับการทำ business plan แล้ว หัวข้อที่ 4 ก็จะเป็นหัวข้อที่สำคัญอีกหัวข้อหนึ่งที่จริง ๆ แล้วหัวข้อนี้มันจะต้องสัมพันธ์กันมากๆกับทุกหัวข้อที่ผ่านมา แล้วก็ทุกหัวข้อที่เรากำลังจะพูดถึงมันจะสัมพันธ์กันหมดความเป็นจริงแล้ว หัวข้อนี้มันสำคัญยังไงนะครับผมหัวข้อนี้คือการวางแผนเมนู และตั้งราคาขายให้สัมพันธ์กัน อย่าลืมนะครับผมว่าเริ่มต้น ที่เราต้อง ตั้งคอนเซ็ปต์ หลังจากนั้นเรามาดู ทำเลนะครับผมหลังจากดูทำเลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาทำ business plan เราทำ business plan นั่นหมายความว่าเรารู้แล้วคอนเซ็ปต์เราคืออะไร เรารู้แล้วว่าทำเลเราคืออยู่ที่ไหน และเรารู้แล้วว่า business plan ที่เราทำขึ้นมา เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ นั่นหมายความว่า เรามีคำตอบอยู่แล้วคำตอบหนึ่งคือ consumer ลูกค้าใน area นั้นที่จะมา spend เงินกับเรา ลูกค้าใน area นั้น behavior ของเขา ความประพฤติของเขาใน area นั้น เขาจะมีความประพฤติแบบไหนเรารู้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญมากที่เราต้องมา create design เมนูนะครับผมแล้วก็มาวางแผนการตั้งราคากัน การวางแผนการตั้งราคาเนี่ยสำคัญมากๆ ผมเห็นหัวข้อนี้เยอะมากนะครับผมที่หลายๆคน สักแต่วางราคาขาย โดยที่ ไม่ได้ pay attention กับมันเท่าไหร่ และนั่นก็คือ ข้อแรกของการขาดทุน ข้อแรกของการไม่ได้กำไร ไม่สร้างกำไร และข้อแรกของการ เจ๊งใน business นะครับผมการวางแผนราคานะครับผมราคาแรกการตั้งราคาแรกนะครับผมคือการตั้งราคาแบบ value based pricing value based pricing ก็คือ เราตั้งราคาอาหารออกมาแล้วให้ลูกค้าประมาณว่าให้ลูกค้าคิดเอาเองว่า ราคาประมาณอาหารประมาณใหญ่ขนาดนี้ราคามันจะประมาณเท่าไหร่ อย่าให้เขาคิดเกินไป อย่าให้เขาคิดต่ำไป คิดให้มันเป็นอะไรที่ เหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้เวลามีข่าวว่า กะเพราเนื้อร้านนี้ขายอยู่200กว่าบาทแพงจังเลย ออกข่าวใหญ่โต มันไม่สัมพันธ์กันนะครับผมลูกค้าอยากจะเห็นกะเพราเนื้อในราคาแค่ 60-80 บาท ที่ไซส์ของเขารู้สึกว่า reasonable มากมีเหตุผลในการเสิร์ฟในไซส์ขนาดนั้น ในราคาขนาดนั้น กินแล้วรู้สึกอิ่มได้ภายในหนึ่งมื้ออย่าให้เกิน 80 บาท อันนั้น make sense อันนั้นลูกค้าเวลาลูกค้าเห็นยังไงลูกค้าก็จะรู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าร้านนี้ไม่ได้เอาเปรียบนะครับผมราคาที่ 2 การตั้งราคาที่ 2 ลองดูแล้วอย่างที่ผมบอกไป เรารู้แล้วว่า behavior คนที่นั่นเป็นยังไง นั่นหมายความว่าร้านหลาย ๆ ร้านที่รอบล้อม ร้านที่เราจะไปเอาอยู่ ร้านแถวนั้นเขาขายกันเท่าไหร่ ร้านแถวนั้นเขาขายกันยังไง ร้านแถวนั้นเขามีโปรโมชั่นแบบไหน เราเอาพวกนั้นมาเป็นฐานข้อมูลของเรา พอมาเป็นฐานข้อมูลของเราปุ๊บ แล้วเราก็ตั้งราคาของเราขึ้นมานะครับผม อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าแถวนั้นขาย ข้าวหรือเสข้าวมันไก่หรือข้าวอาหารจานเดียวทั่วไปในราคา 80 บาท แล้วเราเองเนี่ยคิดว่า 80 บาทเนี่ยแพงไป ต้นทุนมันทำออกมาได้ไม่เกิน 30ซะด้วยซ้ำถ้าเราจะขายจริงๆแล้ว ในราคาอาหารฟาสต์ฟู้ดในราคาอาหารรถเข็นทั่วๆไปเงี้ยเราขายได้ไม่ต้อง 70 ก็ได้กำไรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูว่า แถวบริเวณแถวนั้น ราคาอาหารจานเดียวแม่งขายอยู่ 80 เราขายเลย 70 เพราะเราก็ได้กำไร คนอาจจะนั่นจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ก็ได้ที่ทำให้เราขายน้อยลง ราคาน้อยลงได้กำไรไม่เท่าเท่าคนอื่นเขา แต่ได้ลูกค้าเข้ามากินแน่นอน หรือเราจัดเป็นช่วงโปรโมชั่นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพิ่งเปิดเราจะขาย อาหารของเราในราคาแค่ 70 บาท ผ่านไป 1 เดือนเราก็เป็นปรับราคาเท่ากับพวกเขาก็ได้ อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะทำก็ต้องทำให้ถูกต้อง อย่าเอาเปรียบ consumer แค่นั้นเองนะครับผม ลองดูครับว่า competition ของเรารอบๆตัวเราเขาทำอะไรยังไงกันบ้าง แล้วเราก็ลองเอาตรงนั้นมาเป็น ฐานข้อมูล แล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็น base หลักเอามาปรับกับราคาของเรานะครับผม แล้วก็ข้อที่3นะครับผม ข้อที่ 3 นี้จะเป็นข้อที่ อันนี้คนใช้กันเยอะ อันนี้จะเป็นตัว psychological pricing เคยเห็นกันใช่ไหมครับว่าการตั้งราคาแบบ ของราคา 100 บาท ผมตั้ง 99 บาท ดูยังไงก็ถูกกว่า กับไอ้แค่บาทเดียวเนี่ย แต่มันเป็น mental นะครับผมมันเป็นตัวpsychology อย่างหนึ่งที่สมองเราไปมองปุ๊บจากเลข 3 ตัวเป็นเลขแค่ 2 ตัว ถึงจะเป็นเลข 2 ตัวที่ตัวใหญ่ที่สุด 99 ก็ยังดูถูกกว่าเลข 3 ตัวที่เป็น 100 บาท จุดนั้นก็จุดสำคัญ ของราคา 10 บาทเราขาย 9 บาท ของราคา 30 บาทเราขาย 29 บาท อะไรประมาณนี้มันทำให้มันเป็นการทำสร้างราคากลยุทธ์แบบใช้ psychology เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากครับว่า work แน่นอน ขนาดตัวผมเองก็หลายครั้งที่เรา ไปซื้อของในราคา 99 บาท แทนที่ของอันนั้นจะเป็นราคาแค่100 บาท ข้อดีคือ ปริมาณเท่าเดิมลดไปแค่บาทเดียว หรือปริมาณน้อยลงเอาหมูออกไปสัก2ชิ้น ได้กำไรซะด้วยซ้ำนะครับผมเรื่องนี้ก็ลองไปดูกันว่า การตั้งราคาแบบนี้มันจะ suitable กับอาหารและสัมพันธ์กับสิ่งที่เราจะทำหรือเปล่า และอันสุดท้ายนะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ตัวนี้บ่อยที่สุดนะครับผมร้านอาหารผมส่วนใหญ่ผมจะใช้หัวข้อนี้คือการตั้งแบบ cost plus pricing นะครับผม cost plus pricing คือการตั้งราคาอาหารเพิ่มจากทุนนะครับผมอันนี้ผมทำตัวเป็นตัวสูตรไว้ให้ดูด้วยนะครับผมเป็นตัวสูตรให้ดูอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับว่า ถ้าราคาอาหารอยู่ที่ 25 บาท อันนี้เป็นสูตรที่ in general ทั่วไปคิด แต่ถ้าเป็นสูตรของเชฟแล้วเนี่ยนะครับผมราคาอาหาร 25 บาทต้นทุนนะครับผมคูณไป 4 ก็จะกลายเป็นอาหารจานนี้ผมต้องขายในราคา 100 บาท นะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเราทำในลักษณะแบบนี้คุณได้กำไรแน่นอน เพราะว่าคุณจะต้องมีการจ่ายค่า overhead นะครับผมมีการจ่ายค่า manpower มีการจ่ายค่านู่นนี่นั่น cost ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราคิดเอาไว้ มันจะโดน cover ด้วยทั้งหมด แล้วอย่าให้ราคาอาหารดูสูงเกินไป บางทีถ้าจานนี้มันดูแพงเราปรับให้เราทำสูตรเป็นสูตรนี้ได้ แต่ถ้าราคาอาหารแต่ถ้าวัตถุดิบอาหารจานนี้มันไม่ได้แพงเลย แล้วยังไปขายจานนั้นก็ไม่ถูกต้องบางทีมันต้องมีการถัวเฉลี่ยในเมนู มองภาพใหญ่ในเมนูหนึ่งหนึ่งเล่มใหญ่ ๆ มันจะต้องมีตัว winner และ loser แต่เราหาตัว winner ให้ได้มากที่สุด ตัว winner คือตัวชนะในเมนูนั้นที่สามารถสร้างกำไรได้มากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ผมขายเกี๊ยวครีมชีสปู เป็นเกี๊ยวครีมชีสปูธรรมดา แผ่นวันทันอยู่ที่ประมาณแผ่นวันทันคือแผ่นเกี๊ยว อยู่ที่ประมาณ1สลึง50ตังค์ก็ได้แผ่นวันทันอยู่ที่50ตังค์ครีมชีสอยู่ที่12-15กรัมอยู่ที่ประมาณ3-4บาท5บาท ปูอัดตัดมาอยู่ที่ประมาณไม่ถึง2บาท แต่ผมสามารถขายราคารวมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 12 บาทต่อตัว ผมสามารถขายได้ตัวละ30 บาท ได้สบายๆ เพราะในนั้นมีครีมชีสไปกับซอสไปกับนู่นนี่นั่น แล้วคนกินแล้วคนรู้สึกแบบอร่อย แต่ต้นทุนต่ำราคาขายความเป็นจริงแล้วไม่จำเป็นต้องถึง 30 บาทแต่ผมขายถึง 30 บาท นั่นหมายความว่าตัวนี้เป็น winner เราสามารถสร้างตัวลักษณะแบบนี้ไว้ได้เยอะ อย่างเช่นมีหลายอย่างมากในร้านผมอย่างเช่นข้าวโพด ผมขายข้าวโพดเม็กซิกันชื่อว่าอีโลเต้เป็นข้าวโพดหนึ่งฝัก ราคาส่งผมซื้อมาฝักละ10 บาท ผมเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟผมเสิร์ฟแค่ครึ่งฝักนั่นก็คือ 5 บาท ผมก็จะมีเนยมีตัวเมยองเนส มีตัวพาร์มาซานชีสเข้าไปเกี่ยวข้องที่จะเป็นตัวทุนของสูตรนี้ทั้งหมด costing ของจานนี้อยู่ที่ 25 บาท แต่จานนี้ผมขายอยู่ที่ราคา 170 บาท สูงมากๆกว่าราคาความเป็นจริง แต่ผมขายได้ทุกวัน ผมขายได้ทุกโต๊ะ ผมขายได้วันหนึ่งเป็น 20-30 ออเดอร์ นั่นหมายความว่าจานนี้คือ winner สร้างผลกำไรมาก เพราะฉะนั้นผลกำไรตัวนี้ไปทอนกับบางอย่างที่ไม่ได้สร้างผลกำไร มันก็จะเป็นตัว winner loser ที่สามารถช่วยประคองกันให้เราได้กำไรกันอยู่ ไม่ขาดทุนซะทุกตัวนะครับผม ตัวนี้สำคัญต้องคอยไปมองกัน และนี่คือการวางแผนการตั้งราคา และวางแผนการดีไซน์เมนูร้านอาหารครับผมก็ได้มีการผูกสูตรอันนี้ไว้ให้ดูแล้วนะครับ ง่ายๆ อยากให้ทุกคนลองทำตามและลองเอาสูตรนี้ลองไปทำดูนะครับผมสูตรนี้จริงๆแล้วมีการปรับตัวเลขกันได้นิดๆหน่อยๆไม่วุ่นวายมากนะครับผมอย่างเช่นทั่วๆไปแล้ว ร้านอาหารทั่วๆไป อย่างเช่นร้านอาหารริมถนน Hole in the wall นะครับร้านอาหารเล็กๆทั่วไปสามารถเอาสูตรนี้ไปใช้ได้ โดยการต้นทุนอาหารเท่าไหร่ ต้นทุนอาหารนั่นคือ direct cost นะครับผม direct cost หมายความว่าทุกอย่างที่อยู่ในอาหารจานนั้น มีราคา direct หมด และนั่นคือราคารวมออกมาเท่าไหร่ นั่นคือ direct cost แล้วพอเราได้ direct cost มาปุ๊บเนี่ยเราเอามาบวกกับถ้าเป็นร้านของผม ผมจะบวกอยู่ที่ 70%เพราะผมไม่ต้องการให้อาหารผมเกิน 30%ผมจะบวกเข้าไป 70%และเท่ากับราคาขาย แล้วพอเท่ากับราคาขายนั่นนะไอ้70%ที่ผมบวกไปแล้วเนี่ยนั่นคือ ค่าทุกๆอย่างที่เรามีอยู่นั้น อย่างเช่นค่า fixed cost ค่าเช่านะครับผมค่าเช่า overhead cost ทั้งหลายค่ารถค่าขนส่งนะครับผมค่า พวก utility cost นะครับผมค่าน้ำค่าไฟ ทุกๆอย่างจะรวมอยู่ในนั้นหมดแล้ว และจุดนั้นจะเป็นจุดที่คุณมั่นใจได้เลยว่า direct cost คุณเท่าไหร่ คุณบวกไปแล้ว 70%จะเป็นราคาขาย และนั่นจะเป็นราคาขายที่คุณขายได้จะยังไงก็แล้วแต่ ถ้ามีคนซื้อคุณไม่มีวันขาดทุนนะครับผม และที่สำคัญที่สุดนะครับผมอย่างเช่น ถ้าให้เราคิดกันง่ายๆ อย่างแค่อย่างเป็นร้านของผมเนี่ย ทุกเดือนเนี่ยถ้า ผ่านเขาเรียกว่าผ่าน checkpoint ที่เป็น checkpoint break even ปุ๊บเนี่ยพอเราผ่าน break even ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานั่นหมายความว่าเรากำลังจะได้กำไร อะไรก็แล้วแต่ที่เกิน break even ไปแล้วหัก 50%นั่นคือกำไรที่คุณเดินถือออกจากร้านได้แน่นอนครับผม แล้วลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูครับ